เม็ดหญ้ามอสกิโลละ กิโลละสองร้อยค่ะ เราซื้อมาประมาณสิบกิโลเลย มาหว่านหญ้าให้น้องวัวกินกัน
อันนี้ก็คือหว่านเพื่อปลูก
หว่านก่อนค่อยปั่น
แล้วมันก็โต แล้วก็ตัดหญ้านี้เลยให้วัวกิน
เราทำจริงๆค่ะไม่ได้สร้างภาพ
<laughs>
หว่านก็หว่านจริงๆค่ะ
สร้างภาพ เนี่ยไอ้สร้างภาพคือคนถือกล้องนี่แหละ <laughs> มา มายืน ถ่ายเฉยๆอ้าวทำไม อ๋อแม่เขาจะมาปั่นแล้วเหรอ
มาเลือกปั่นไว้
เขาแม่บอกว่าให้บอกก่อนสามสิบนาที
ไม่เวลาจะไปเอา ขี้วัวออกเดี๋ยวเขามาแล้วมาเรามาไม่ทัน
อ๋อ อันนี้หว่านเมล็ดหญ้าเพื่อปลูกหญ้าให้วัวกินใช่ไหม
เดี๋ยวทำตำแหน่งก่อนเพราะมันเป็นเม็ดหญ้าเล็กๆมันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นนี่นี่มองไม่เห็นเลยพอหว่านเข้าไปก็ มองไม่เห็นอะไรเลย เออเรา
เราทำตำแหน่งไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าหว่านถึงไหนแล้ว
นี่ก่อน
กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยด้วยนะคะ หวานไปแล้ว โอ้ กี่กับปั้นโตเลยตอนนี้ แล้วแบบกันดอ นี่เดี๋ยวเราจะใส่ซับไตเติลตอนเราพูดภาษาเขมร <laughs> เพราะว่า เดี๋ยว คนอาจจะไม่เข้าใจ
เราจะหว่านเหนือลมค่ะเพราะเมล็ดหญ้ามันเบาค่ะ
เออ
เราจะอยู่เหนือลม
มันปลิว
โอ้น่ะเลยยกขาติดมุก
อันนี้แมงดำทั้งมัดเลยอ่ะ เมื่อกี้โพยมาเป็นหน้า
แค่ตู้ครูลูกชิ้นเอาวัดไอ้อันนี้ไอ้แม่กับบ้านจะได้
พอแต่เกียหักค่าธรรมเนียมลังปีรวย
โอ้คนมา
เดี๋ยวเวทถือถ้าโอนตังตีเมืองนอกนะ
ยังเด็กแม่เด็กเลือดขึ้น
ลือให้เนียงกระดัก เนียงกระดักซับไตเติ้ลในเนียงตัวตัดต่อเตียนหนึ่งคอมเนี่ย โอ้แดด นี่
โอ้เราจะไปอยู่เหนือลมอีก คนคนเอ็น
เคยเลย